ปกิณณกธรรม ตอนที่ สองร้อยสิบสอง สนทนาธรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
และขันธ์ก็คือว่าถ้าพูดถึงรูปนะคะ รูปก็มีหลากหลายมากมายหลายอย่าง ที่จะรู้ว่าหลากหลายมากมายหลายอย่างเนี่ย เมื่อสติระลึก หรือว่าเพียงแต่บอกว่ามีรูปเยอะแยะนะคะ เราก็เข้าใจเพียงเรื่องราว แต่ว่าเวลาที่สติสัมปชัญญะนี่ค่ะ ระลึกลักษณะของรูปใดก็ตาม ก็จะสามารถเห็นความต่างของรูป จนกระทั่งสามารถที่แม้รูปเดียวกันนะคะ ก็เกิดขึ้นและดับไป หรือว่ามีลักษณะหลากหลายที่ไม่เท่ากัน ทุกอย่างก็ตรงตามพระไตรปิฎก แต่ต้องด้วยปัญญาที่สามารถรู้จริงๆ โดยที่สติสัมปชัญญะเกิด จึงจะเป็นปัญญาของตัวเอง ไม่อย่างนั้นจะไม่เป็นปัญญาของตัวเองเลย เป็นแต่เพียงว่าจำมา จำได้เท่าไหร่ก็บอกไปเท่านั้น หรือจำได้เท่าไหร่ก็คิดไปเท่านั้น แต่ไม่ใช่การประจักษ์หรือการรู้แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะจริงๆ แต่พระธรรมไม่ใช่เพียงแต่ให้ฟังเข้าใจพูดตามนะคะ แต่ต้องเป็นปัญญาของผู้ฟังไตร่ตรอง แล้วก็สามารถที่จะรู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะนั้นได้ ในวันหนึ่ง จะวันไหนก็แล้วแต่
ตามที่ท่านอาจารย์ได้กรุณาสั่งสอนพวกเรามานะครับผมก็เข้าใจว่าจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อให้ระลึกศึกษาของลักษณะธรรมะที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะนี้ แต่ทีนี้ก็ที่มีความสงสัยนะครับก็คือว่าอย่างเช่นอ่านหนังสือเรื่องปรมัตถธรรมสังเขปก็เป็นหนังสือที่ละเอียดพอสมควรนะครับสำหรับบุคคลที่ยังไม่เคยศึกษามาก่อน ก็มีความสงสัยว่าควรจะไปศึกษาอย่างอื่นก่อนหรือยังไงเพราะว่าเรื่องวิถีจิตในเรื่องของปรมัตถธรรมสังเขปนี่ครับก็สามารถเข้าใจตามเรื่องราวได้แต่แม้แต่เข้าใจในเรื่องของเหตุผลก็มีความลำบากแล้วนะครับแต่จะให้เข้าใจอย่างละเอียดนี่แม้แต่ความคิดก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะไปศึกษาอย่างอื่นก่อนหรือว่ายังไงครับอาจารย์
อย่างอื่นหมายความว่าไงคะ
อย่างเช่นตามที่ท่านอาจารย์แสดงธรรมะในรายการต่างๆในเทปนี่นะครับความจริงเนี่ยก็ไม่ได้แสดงละเอียดหรือว่ามากมายหลายหลากเท่ากับหนังสือเล่มนี้แต่ว่าอาจจะแสดงเรื่องพระธรรมเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเรื่องมากกว่าเท่ากันแล้วก็อาจจะมีรายละเอียดมากกว่าตรงนั้นครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องทราบจุดประสงค์ว่าเราอ่านเพื่ออะไรไม่ว่าจะอ่านเรื่องอะไรทั้งหมดนะคะ เพื่อเข้าใจ ถ้าคุณซีสามารถจะเข้าใจธรรมะได้โดยอ่านอะไร สิ่งนั้นนะคะมีประโยชน์
นั่นก็แล้วแต่บุคคลจริงๆว่าสมควรจะอ่านหนังสือประเภทใดฟังธรรมะอย่างไร
ถ้าคนนั้นสามารถเข้าใจตัวเองได้นะคะว่าเพื่อความเข้าใจถูกในลักษณะของธรรมะจริงๆ เพราะว่าบางคนชอบอ่านเยอะนะคะ จะเข้าใจไม่เข้าใจก็ขออ่านไป ให้จบเป็นหลายๆเล่มบางคนอาจจะมีฉันทะอย่างนั้น แต่ถ้าคุยกันหรือสนทนากันเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เขาอ่าน แต่เขาสามารถจะพูดได้ พูดได้ละเอียดด้วยค่ะเพราะว่าจำมาโดยละเอียดก็สามารถที่จะพูดได้โดยละเอียดแต่ว่าเข้าใจหรือเปล่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ที่ท่านอาจารย์บอกเข้าใจตรงนี้หมายถึงเข้าใจโดยลักษณะ
ถึงแม้เรื่องราวเข้าใจถึงอรรถะ เพราะว่าพระสูตรเนี่ยนะคะลึกซึ้งโดยอรรถะ พระวินัยลึกซึ้งโดยกิจ พระอภิธรรมลึกซึ้งโดยสภาวะ อย่างพระวินัยเนี่ยละเอียดมากค่ะเรื่องกิจของสงฆ์เรื่องกิจของพระภิกษุจะต้องศึกษาโดยละเอียดจริงๆแง่มุมต่างๆเนี่ยละเอียดมากนะคะซึ่งเป็นชีวิตที่ต่างกันของบรรพชิตกับคฤหัสถ์เพราะฉะนั้นกิจของพระภิกษุเนี่ยจะทำอะไรได้ไม่ได้ เป็นอาบัติประการใดหนักเบาอย่างไรมีข้อยกเว้นอย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องกิจ สำหรับพระวินัยบัญญัตินะคะละเอียดมากแต่สำหรับพระสูตรเนี่ยค่ะลึกซึ้งโดยอรรถะ แม้แต่เป็นคำนี้นะคะอย่างคำว่าญาณะหรือปัญญา ใช้สลับกันก็ได้ ใช้ต่างขั้นกันก็ได้ในที่ต่างๆจะมีความหมายอื่นอีกก็ได้ เช่น เวลาที่เป็นปัญญาที่เกิดกับพระโสดาบันนะคะก็จะต่างกับปัญญาที่เกิดกับพระอรหันต์และเมื่อเป็นพระโสดาบันยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็เป็นปัญญาอีกระดับหนึ่ง เนี่ยค่ะก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของความละเอียดลึกซึ้งโดยอรรถะ แต่สำหรับพระอภิธรรมนะคะลึกซึ้งโดยสภาวะ ลักษณะของธรรมะเนี่ยค่ะลึกซึ้ง ขณะนี้กำลังเกิดดับ ลึกซึ้งไหมคะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ ถ้ามีก็ต้องเกิด เกิดระดับทันที ทันทีนี่คือเร็วมากทันทีที่เกิด ทำหน้าที่ของสภาพธรรมะนั้นๆอย่างจิตเจตสิกเนี่ยค่ะ จะเล็กน้อยสักแค่ไหนถ้าเทียบกับสภาพที่ไม่มีรูปร่างลักษณะเลย ไม่มีรูปร่างปรากฏ เขียวเหลืองไม่มีเลยนะคะกลิ่นรสใดๆไม่มีเลยเป็นนามธรรมล้วนๆแล้วก็เกิดขึ้นเพียงนิดเดียวชั่วขณะที่สั้นเท่าไหร่คะแล้วก็มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยเท่าไหร่ โดยปัจจัยต่างๆกันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นลึกซึ้งไหมคะ ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้
ที่ท่านอาจารย์แสดงบอกว่าลึกซึ้งโดยสภาวะกับลึกซึ้งโดยอรรถะต่างกันยังไงครับอาจารย์
ค่ะก็อรรถะของพระสูตรได้พออ่านแล้วเนี่ยปฏิจจสมุปปาทะเนี่ยหมายความว่าอะไรแค่ไหน นั่นก็โดยอรรถะเพราะพระสูตรจะเป็นเรื่องราวส่วนใหญ่นะคะแต่ก็มีลักษณะของสภาพธรรมะด้วย รวมความว่าเราเกิดมาได้ฟังพระธรรมเราก็เรียนให้เข้าใจสิ่งที่มีซึ่งเป็นธรรมะเท่าที่จะกระทำได้ เพราะว่าถ้าเราเรียนเรื่องราวที่เป็นตัวหนังสือนะคะใครจะรู้ว่าชาติก่อนเนี่ยเราอาจจะได้ฟังเรื่องราวไปอ่านมาตั้งกี่เล่มแล้วก็ได้จบพระสูตรไปกี่เล่มพระอภิธรรมกี่เล่มพอถึงชาตินี้เราก็ลืม แม้แต่ภาษาเนี่ยค่ะชาติก่อนเราก็คงไม่ได้พูดภาษาไทย เราเกิดเป็นคนไทยหรือเปล่าชาติก่อน เราไปพูดภาษาอะไรก็ได้ ภาษามคธภาษาบาลีอะไรอะไรก็แล้วแต่เราก็เคยพูดมาแล้วไม่ต้องไปเรียนได้ซ้ำไป ถ้าเกิดที่โน่นเราก็พูดได้แล้วแต่ทำไมเดี๋ยวนี้เราลืมหมดไม่เหลือ ถ้าเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องคำพวกนี้ค่ะไม่มีเหลือเลยแต่ถ้าเป็นลักษณะของสภาพธรรมะเนี่ย จะปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ว่าชาติไหน ก็ต้องมีลักษณะของสภาพธรรมะปรากฏ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใช้ภาษาอะไรทั้งสิ้นนะคะ ให้เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะใช้ได้หมด โดยที่เราไม่ไปติดที่คำ แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้คำนั้นเป็นสื่อให้เข้าใจอัตถสภาวะ ของสภาพที่กำลังปรากฏได้ อย่างคำว่าธรรมะเนี่ยค่ะ ถ้าเรารู้จริงๆนะคะว่าคือสิ่งที่มีจริงทุกขณะในชีวิตประจำวัน ทั้งวันเนี่ยค่ะเป็นลักษณะของสภาพธรรมะทั้งนั้นที่ปรากฏ มีขณะไหนบ้างที่ไม่ใช่ธรรมะคะแข็งที่กำลังปรากฏก็ธรรมะเห็นก็ธรรมะ กลิ่นรสที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็ธรรมะทั้งหมด คิดนึกก็ธรรมะ เป็นกุศลอกุศลก็เป็นธรรมะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไม่มีธรรมะปรากฏนะคะทั้งวันเป็นธรรมะที่เกิดปรากฏแต่ว่าความทรงจำของเราเนี่ยค่ะไปจำเรื่องราวทั้งหมด แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือลักษณะของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นกว่าจะรู้ว่าชาติหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องราวแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีจริงซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป พอได้ฟังอีกนะเราจะรู้ได้ทันที ขณะนี้เป็นสภาพธรรมะ แล้วก็ถ้าปัญญาถึงความสมบูรณ์อย่างท่านพระสารีบุตรนะคะท่านก็ประจักษ์ความเกิดดับ สามารถเป็นพระโสดาบันได้ เพราะสภาพธรรมะไม่เปลี่ยนเลยค่ะเพียงแต่ความรู้ความเข้าใจที่จะต้องเพิ่มขึ้น เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดามากนะคะถ้าเราคิดว่าเราได้ฟังและเราเข้าใจก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราเกิดความหวังการต้องการจะได้จะทำนั่นคือผิดปกติแล้วก็ไม่ได้ด้วยไม่ใช่หนทาง เพราะตราบใดที่ยังไม่รู้ความจริงลักษณะจริงๆของสภาพธรรมะตามปกติอย่างนี้ได้ ตราบนั้นจะไม่สามารถละอะไรได้เลย ต้องสามารถรู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏ
สัญญานี่จำทุกอย่างแต่ว่า ถ้ามีความเข้าใจในเรื่องลักษณะของสภาพธรรมะแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะตายไปแล้วไปปฏิสนธิใหม่เนี่ยความจำในเรื่องลักษณะของสภาพธรรมะก็ยังสามารถจำลักษณะของสภาพธรรมะได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเป็นความจำในเรื่องมีน้องมีพี่ชื่อหมอเป็นน้องเป็นพี่คนโน้นคนนี้ภาษาที่ใช้พูดก็เป็นภาษาไทย พอเกิดใหม่ก็ไม่รู้ว่าชาติไหนพูดอะไรบ้างอะไรบ้างมันคนละเรื่องกันหรือเปล่าครับท่านอาจารย์
ค่ะนั่นเป็นเรื่องราว
ครับ
นั่นเป็นชื่อ
ครับ
ไม่เหมือนสภาพธรรมะ
ไม่เหมือนสภาพธรรมะที่เป็นจริงแล้วเป็นเรื่องราวที่เข้าใจในลักษณะของสภาพธรรมะนั้นเขาทำกิจการงานหน้าที่ ลักษณะอย่างนั้นเลยครับท่านอาจารย์
ค่ะเห็นอะไรก็จำอันนั้นคิดถึงอันนั้น
ครับแต่ลักษณะของสภาพธรรมะเนี่ยมันเกิดจากความเข้าใจที่ประกอบไปด้วยปัญญาเจตสิก ถ้าจะพูดในลักษณะชื่อหรือลักษณะของที่เราได้ศึกษามาใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ค่ะก็สภาพธรรมะที่มีจริงนะคะถ้าเราเข้าใจแล้วใครจะพูดว่ายังไงจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราได้ไหม
ไม่ได้ครับ ขอบพระคุณครับ
อาจารย์ครับปัญญาเนี่ยเราก็ศึกษาบอกว่าปัญญาเนี่ยถ้ามีการลึกรู้ถึงลักษณะสภาพธรรมะในชาตินี้ใช่ไหมครับในชาติต่อไป ปัญญานั้นก็สะสมต่อไปนะครับแล้วทำไม ธรรมชาติอย่างอื่นอย่างเช่นความจำหรือว่าวิตกนี่ทำไมถึงไม่สะสมครับท่านอาจารย์
สะสมค่ะ
แล้วอย่างเช่นที่บอกว่าการรู้เรื่องราวนะครับรู้เพียงชาติเดียวชาติต่อไปก็หมดไปอย่างนั้นทำไมถึงหมดครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องเนี่ยฮะแต่สัญญาความจำก็สะสม จำเก่งจำไม่เก่ง ถ้าเป็นคนที่คิดในทางไม่ดีเขาก็สะสมความคิดไม่ดี
ครับหมายถึงธรรมะสะสมแต่ว่าเรื่องราวไม่ได้สะสม
สะสมก็แย่สิคะเพราะว่าเป็นจิตที่คิดเท่านั้นเอง
อย่าง ครับ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าศึกษาธรรมะเรามีปัญญาในขั้นการคิดการฟังเกิดขึ้นปัญญานั้นก็สะสมเหมือนกันครับ
ไม่อย่างนั้นก็ไม่ต่างสิคะไม่มีท่านพระสารีบุตรไม่มีใครๆ ไม่มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าไม่สะสมปัญญา
ก็คือตรงนี้ที่ผมถามก็เพื่อจะสะสางนะครับว่าคือเคยได้ยินมาสองอย่างนะครับบอกว่าอย่างเช่นการเจริญปัญญาขั้นสติปัฏฐานเท่านั้นที่เป็นการสะสมเคยได้ยินอย่างอย่างนี้นะครับแล้วก็บอกว่าถ้ารู้เพียงแต่เรื่องราวเข้าใจเพียงแต่เรื่องราวเท่านั้นก็ไม่สะสมชาติต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร
สะสมอะไรคะต้องรู้ว่าสะสม
ครับ ครับคือสะสมความเข้าใจ
ไม่ใช่สะสมเรื่องราว
ครับ
เพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่านัตถิปัญญาสมาอาภาไม่มีแสงอะไรเปรียบได้กับปัญญา
ค่ะ
ซึ่งแสดงว่าปัญญานี่คือแสงที่ปรากฏทางมโนทวาร
แสงอะไรฮะ
แสงสว่าง
แสงสว่างอย่างไหนฮะ เวลามืดนะคะ สมมุติว่ามืดสนิทจริงๆนะคะ กลัวไหมฮะ แต่ถ้าปรากฏว่าไม่มีอะไรเหลือเลย เพราะว่ามืดจริงๆจึงไม่เหลือ อันนั้นน่ากลัวไหมคะ
น่ากลัว
ค่ะ ยังกลัวใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีปัญญารู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร จะกลัวไหมคะ นั่นคือความหมายของแสงสว่างไม่มีอะไรสว่างเกินกว่าปัญญา แม้ในที่มืด ถ้าไม่มีปัญญาน่ะกลัวแน่ค่ะแน่ที่สุดไม่มีอะไรเหลือเลย มีแต่ตัว ยึดถือสภาพที่มีอยู่นั้นว่าเป็นเรา ในความมืดสนิทซึ่งไม่มีอะไรเหลือเลยใช่ไหมคะก็ต้องตกใจต้องหวาดเสียว แต่ถ้ามีปัญญารู้ว่าขณะนั้นน่ะคืออะไร นั่นคือแสงสว่างความหมายของแสงสว่าง ไม่มีแสงอะไรเกินกว่าปัญญา
ในตำราเนี่ยนะคะมักจะเปรียบเทียบการเห็นเนี่ยเหมือนกับปัญญา
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเห็นชัด
นะคะ
อะไรจะชัดเท่าเห็น ทีนี้ที่เห็นกันว่าชัดเนี่ยเพียงแค่สิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นแสงสว่างใช่ไหมคะ ชัดแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร เพราะฉะนั้นเห็นก็คือเท่าที่เห็นจะเห็นได้ก็คือเห็นเพียงแค่สีสันวัณณะต่างๆแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ถ้าเป็นปัญญาเนี่ยค่ะประจักษ์เหมือนเห็นอย่างนี้ค่ะความชัดเจนเหมือนอย่างนั้นไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยเพราะสิ่งนั้นกำลังปรากฏอย่างนามธรรมเนี่ย ไม่มีรูปร่างเลยนะคะ ไม่มีสีไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีอ่อนไม่มีแข็งเลยทั้งสิ้นออกไปหมดจากนามธรรมจะมาอยู่เป็นส่วนของนามธรรมเนี่ยไม่ได้เลย และนามธรรมเนี่ยจะมืดหรือสว่าง เพราะไม่มีแสง ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีอะไรเลย ถ้าปัญญาเห็นถูกขณะนั้นต้องรู้ค่ะว่าโลกคืออย่างนี้โลกทางไหนทางมโนทวาร
เพราะฉะนั้นการเห็นปัญญาเนี่ยก็คือการเห็นทางมโนทวาร
ปัญญาคือความเห็นถูกต้องค่ะทุกทาง สิ่งที่มีจริงทั้งหมดเนี่ยค่ะปัญญาเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงของสิ่งนั้น
เพราะฉะนั้นคำว่าปัสนาหรือแม้แต่ทิฏฐะ ซึ่งแปลว่าเห็นเนี่ยก็คือปัญญาที่ว่าทางมโนทวาร
เข้าใจถูก
เข้าใจถูก
ค่ะเห็นถูกกำลังฟังขณะนี้นะคะ เห็นสิ่งที่ปรากฏทางตาแต่ปัญญาเป็นความเห็นถูกความเข้าใจถูกในสิ่งที่มีที่กำลังปรากฏ ธรรมะจะผิดจากปกติธรรมดาขณะนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เลยค่ะแต่ขึ้นอยู่กับปัญญาเพราะว่าเราศึกษาว่าเวลาที่พูดถึงเฉพาะการเห็นเนี่ยนะคะ ต้องชั่วขณะที่เห็นจริงๆทางอื่นไม่มีใช่ไหมคะ ทางหูไม่มีทางใจขณะนั้นไม่ได้คิดนึก แสงสว่างสีสันวัณณะนี่ไม่มีก็ลองคิดดูว่าความจริงอย่างนี้หรือเปล่าที่เราเข้าใจ ทั้งๆที่เราพูดเรื่องจิตเห็น หรือการเห็นนะคะแต่เราก็มีการคิดนึกมีเสียงมีอะไรพร้อมหมดก็ไม่ใช่ขณะที่สภาพธรรมะนั้นปรากฏตามความเป็นจริง นี่คือความต่าง ของขณะที่ยังไม่ถึงความสมบูรณ์ที่เป็นวิปัสสนาญาณนะ ก็ต้องเป็นเหมือนอย่างนี้ แต่เวลาที่เป็นปัญญาที่ถึงความสมบูรณ์นะคะเมื่อนั้นก็จะไม่สงสัยในลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏกับนามธรรมทีละอย่าง ทิ้งอย่างอื่นหมดเลยขณะนี้เป็นอย่างนั้นแต่เร็วมากพอเราเห็นนิดหนึ่งใช่ไหมคะพอได้ยินเสียงแล้วก็กลับมาที่เห็นอีกก็เหมือนกับเห็นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความเข้าใจระดับของการศึกษาการฟังเนี่ยก็เป็นแบบหนึ่งที่จะต้องอบรมจนกว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังทั้งหมดนี่ค่ะเป็นความจริงอย่างนั้น
ครับท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องความสงสัยความสงสัยเคยมีพยัญชนะที่ว่าความสงสัยเนี่ยปิดบังโลกไม่ให้ปรากฏ อาจารย์ครับความสงสัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ปัจจุบันที่ถามกันอยู่หรือว่าเรื่องปัญจทวารเรื่องมโนทวารหรือแม้กระทั่งเรื่องอนุสัย ความสงสัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเครื่องกั้นการอบรมเจริญสติปัฏฐานไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ขณะที่สงสัยหรือสภาพที่เป็นอกุศลธรรมเกิดขึ้นนะคะก็มีเหตุปัจจัยที่จะให้เกิด เพราะฉะนั้นจะกั้นหรือไม่กั้นเนี่ยอยู่ที่ปัญญาของบุคคลนั้นว่าได้สะสมมามากเพียงไร เพราะว่าความสงสัยเนี่ยค่ะจะดับเมื่อถึงโสตาปัตติมรรคจิต เพราะฉะนั้นแต่ละบุคคลเนี่ยจะรู้จักตัวเองตามความเป็นจริงนะคะมีศรัทธาหรือไม่มีศรัทธา มีศรัทธาที่มั่นคงหรือว่ายังไม่มั่นคง แล้วก็มีการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะโดยขั้นไหน หรือว่าสติปัฏฐานยังไม่ได้เกิดหรือเกิดบ้างแต่น้อยมากหรือเกิดแล้วก็อยากจะเกิดมากๆจนกระทั่งไปทำอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่สติปัฏฐาน โลภะชวนเก่งที่สุดค่ะทำอะไรก็ได้ที่จะไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ
อย่างนี้คนที่ศึกษาธรรมะ มากๆแล้วก็นั่งคิดถึงแต่เรื่องราวมากๆเป็นเครื่องกั้นเหมือนกันนะอาจารย์
ขณะนั้นเขารู้ไหมคะว่าเขาศึกษาอะไร
รู้ว่าศึกษาธรรมะ
ศึกษาชื่อ
ชื่อฮะ
เรื่องค่ะก็เป็นเท่านั้นเองค่ะก็ยังเป็นชื่อเป็นเรื่องไปเรื่อยๆแต่ก็น่าคิดนะคะว่าไม่ใช่เรื่องนะคะเป็นสภาพธรรมะ เพราะเหตุว่าเห็นอย่างนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องแต่มีเห็นจริงๆคิดนึกก็ไม่ใช่เรื่องแต่มีคิดนึกจริงๆทุกอย่างเป็นจริงหมด เมื่อเวลาที่ศึกษาหรืออ่านหรือฟังเรื่องที่เกี่ยวกับธรรมะนะคะก็น้อมที่จะรู้ความจริง ว่าแท้ที่จริงก็คือเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงๆให้ถูกต้อง ไม่อย่างนั้นก็เหมือนทัพพีไม่รู้รสแกง ตักแกงทุกวัน แต่ไม่รู้ว่าแกงมีรสยังไง ก็พูดถึงเรื่องนามธรรมรูปธรรมทุกวันแต่ไม่รู้ว่านามธรรมรูปธรรมมีลักษณะยังไง
อย่างพี่แอดเนี่ยก็ว่าเห็นบ้านหลังหนึ่งพี่แอดก็บอกว่า กิเลสมันเกิดทันที
ค่ะ
ก็เพียงแต่พูดถึงชื่อมันครับมันใช่หรือเปล่า
ค่ะก็เราก็ชินกับคำกับเรื่องใช่ไหมคะ พอเราชอบเราก็รู้ว่าเป็นกิเลส แต่ก็เป็นเราและกิเลสนั้นก็เป็นเห็นหรือเป็นอะไร ก็ไม่มีการแยกที่จะรู้เฉพาะแต่ละลักษณะจริงๆ เพียงแต่รวมๆกัน รวมๆกันก็พูดได้ค่ะคนที่ไม่ใช่พระอรหันต์ก็มีกิเลส ก็พูดถูกแต่ว่ารู้อย่างนั้นหรือเปล่าว่ากิเลสเมื่อไรขณะไหน อย่าให้ผิดปกติเท่านั้นนะคะแม้แต่ขณะนั้นนะคะสติสัมปชัญญะก็เกิดได้ระลึกได้รู้ลักษณะของสภาพธรรมะในขณะนั้นได้ คือทุกอย่างที่มีจริงนะคะเพื่อที่จะให้มีการรู้ถูกต้องจึงได้ทรงแสดงพระธรรมหลังจากที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว เพราะคนอื่นยังไงยังไงก็ไม่มีทางที่จะถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นะคะ ถ้าไม่ได้อบรมบารมีถึงระดับขั้น ค่ะจริงๆที่ทุกคนรักที่สุดคือรักตัวนะคะ อยากจะให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ พอรู้สึกจะไม่ดีก็ชักจะเรานี่ไม่ดีก็ไม่พ้นจากความเป็นเราอะค่ะ แต่ถึงจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ดีไม่พอ ถ้าเราคิดอย่างนี้อยู่เสมอค่ะ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำดีเพิ่มขึ้นอีกไหม แต่ถ้าเราคิดว่าเราดีพอแล้วเนี่ยไม่มีทางเลยที่เราจะดีกว่านั้นได้ เพราะเราคิดว่าพอ แต่ถ้าเรารู้ว่าดียังไงก็ยังไม่พอ ดีกว่านี้อีกก็ดีขึ้นดีขึ้นได้ จนกระทั่งสามารถที่จะดับกิเลสได้หมดนั่นนะคะ ไม่ต้องมีกิจที่จะต้องกระทำอีกแล้ว ในเรื่องของการดับกิเลส
ความเข้าใจในขั้นการฟังแค่นี้ผมรู้ว่ายังไม่พอเพียงว่าจะต้องฟังธรรมต่อไป ท่านอาจารย์จะมีข้อแนะนำที่เหมาะสมอย่างไรบ้างครับ
ใครเป็นคนสำคัญคะวันนี้คุณประทีป
ตัวเราเองบ้างครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็คิดถึงแต่ตัวเรา ถ้าเราคิดถึงคนอื่นนะคะ ลืมว่าเราเป็นคนสำคัญ เพราะความจริงก็ยิ่งไม่สำคัญเท่าไหร่ ก็กิเลสก็น้อยลงเท่านั้น แต่ถ้าเราเป็นคนสำคัญอยู่เสมอนะคะ กิเลสของเราก็เปี่ยม และก็เพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะคิดถึงคนอื่นในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมากกว่าคิดถึงเราเอง หรือเกือบจะไม่มีเวลาที่จะมาคิดถึงตัวเราเองเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปเนี่ยเพื่อประโยชน์ของคนอื่น แม้เล็กแม้น้อยแม้ใหญ่ เราก็จะมีความสบายใจเบาใจด้วยนะคะ และก็ไม่เป็นทุกข์ด้วยว่าเรามีกิเลสมาก เราเป็นอย่างนั้น เราเป็นอย่างนี้ เมื่อไหร่สติของเราจะมาก ปัญญาของเราจะเยอะ ก็เป็นเรื่องราวที่นั่งคิดแล้วก็ปวดหัวอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้มานั่งคิดว่าเราเป็นยังไง เมื่อไหร่เราจะเป็นยังไง แต่เราก็ฟังธรรมะแล้วก็ค่อยๆเข้าใจธรรมะ แล้วก็ทำความดีไปทุกๆวัน เราก็คงจะไม่มีปัญหา เพราะว่าถ้ามีความเข้าใจเพิ่มขึ้น ความเข้าใจนั้นเองค่ะ ก็จะทำหน้าที่ของเขาเอง ปัญญาก็ทำหน้าที่ของปัญญา โลภะก็ทำหน้าที่ของโลภะ วันไหนที่คิดถึงตัวเองน้อยลง มีแต่คนอื่นที่เราจะทำประโยชน์ให้นะคะก็จะทำให้ความสำคัญของเรานั้นค่อยๆลดลงไป แม้ว่ายังไม่หมด แต่เราก็จะลืมเรื่องของตัวเราไปเลย ไม่ต้องคิดว่าจะเหน็ดจะเหนื่อย หรือจะทุกข์จะร้อน หรือจะอะไรเลยค่ะ ทำอะไรที่จะให้คนอื่นได้ก็ลืมเรื่องตัวเอง แล้วก็ศึกษาธรรมะก็เข้าใจธรรมะ ก็ไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องตัวเองอีกว่าเราเข้าใจแค่ไหน หมดเรื่องที่จะคิดถึงตัวเองเมื่อไหร่เราก็เบาขึ้น
สมมติว่าต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตอนนั้นมันอยากได้มากที่สุด แต่พอสักพักหนึ่งหลังจากมีเวลาได้คิดเนี่ย บางทีเป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นอะไรเนี่ย แล้วมาคิดขึ้นมาได้เนี่ย แล้วจะทำยังไงคะถึงว่าเราจะให้รู้เร็วไปกว่านั้น
สิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเราทราบแน่นอนนะคะ ว่าไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรได้เลยทั้งสิ้นค่ะ ทุกอย่างมีปัจจัยมีเหตุก็เกิด สิ่งที่เกิดแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะที่ปรากฏเพราะเกิดแล้วทั้งนั้นเลย ต่อให้เราจะไปพยายามทำยังไงก็ทำไม่ได้เพราะเกิดแล้วทั้งนั้นทุกขณะ ใช่ไหมคะ นั่นน่ะสิคะเพราะฉะนั้นนะคะการศึกษาธรรมะเนี่ยทำให้รู้จักตัวเอง ค่อยๆรู้จักตัวเองขึ้นและค่อยๆเห็นว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรต้องเป็นปัญญาไม่ใช่ตัวเรามีเราซึ่งไม่ใช่ปัญญาพยายามที่จะให้ไปเป็นอย่างอื่น ทั้งหมดในทางฝ่ายดีนะคะแก้ด้วยปัญญา ถ้ามีปัญญาเป็นผู้นำนะคะสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกกายก็ถูกวาจาก็ถูก แต่ถ้าขณะใดที่กายผิดวาจาผิดรู้เลยค่ะเราเป็นอกุศลเพราะความเห็นที่ผิดคิดว่าเป็นเรา ซึ่งความจริงเนี่ยขอให้คิดดูจริงๆนะคะ ทุกอย่างในขณะเนี้ยมีไม่ใช่เราทำให้มีเลยค่ะเกิดแล้วทั้งนั้นจึงได้ปรากฏ เพราะฉะนั้นก็จะคลายความเป็นเราหวังจะทำอย่างนั้นหวังจะทำอย่างนี้ แต่เวลาเกิดแล้วรู้ว่าขณะนั้นนะคะเราสะสมมาที่จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราสะสมใหม่ ที่จะเป็นคนที่รอบคอบและละเอียดแล้วก็ไม่ทำอะไรทันที เราก็จะเป็นบุคคลนั้นได้